ที่นี่นะคะ อายุเยอะแล้วก็ทำงาน ทำงาน ทำงาน ทำงานจนล้มนู่นล่ะค่ะ ถ้าบ้านเราก็คงจะพักผ่อนกันแล้ว แต่ส่วนมากที่มาทำงานกับเราก็แก่เหมือนกันนะ ปวดเมื่อยร่างกายแกบอก ปั่นจักรยานกลับบ้านไปแล้ว คงจะตื่นมาแต่เช้ามาให้อาหาร อาหารพืชของเขานะคะ ไม่รู้แกมาจากไหน นาข้าว ส่วนตาคนนี้คงจะมายิงพลุ จุดพลุไล่นกค่ะ ปุ้งปุ้งปังปังเมื่อกี้นี้ แกมาดูสวนข้าวของแก วิถีคนไต้หวัน ส่วนมากจะขี่มอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยาน ไกลแค่ไหนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ ฝนจะตกจะอะไรก็เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ มีรถเบนซ์อยู่ก็ไม่ขับเหมือนเจ้านายอ่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ